สวัสดีครับ ช่อง Peang-An Channel กลับมาแล้วครับ หลังจากที่พักรักษาตัวกับโรคโควิด -19 ไปพักใหญ่ๆ ตอนนี้พร้อมกลับมาเล่าประวัติเทพเจ้าจีนให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้วครับ EP นี้ผมขอยกเอาประวัติเทพเจ้า องครักษ์ซ้ายขวาของเทพเจ้ากวนอู หรือที่คนภูเก็ตเรียกว่าเต้กุนนั่นเองครับ องครักษ์สององค์นั้นมีนามว่า กวนเป่งไทจื้อ และจิวฉองจงกุลนั่นเองครับ กวนเป่งไทจื้อ หรือกวนเป่งไตจุนอ๋อง เกิดเมื่อวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 5 ตามปฏิทินจีน ท่านเป็นบุตรบุญธรรมของเทพเจ้ากวนอู หรือเฮียบเทียนไต่เต ซึ่งเป็นบุคคลจริงในประวัติศาสตร์ในยุคปลายราชวงศ์ฮั่นตอนปลาย หรือในช่วงของสามก๊ก กิมซินของท่านจะเป็นหนุ่มรูปงาม หน้าขาว มือจะถือตาตั้ง ซึ่งเป็นของท่านพ่อหรือท่านกวนอู โดยจะยืนอยู่ด้านซ้ายของเทพเจ้ากวนอูนั่นเองครับ ตามประวัติแล้ว กวนเป๋งบิดาแท้ๆชื่อกวนเต๋ง ซึ่งกวนเต๋งยกกวนเป๋งให้กวนอูเป็นบุตรบุญธรรม ครั้งเมื่อกวนอูเดินทางผ่านมา ท่านกวนเต๋งนับถือท่านกวนอูมาก อีกทั้งยังมีแซ่เดียวกัน ต่อมาติดตามกวนอูไปทุกที่ นับเป็นหนึ่งขุนพลสำคัญของกองทัพเล่าปี่เช่นเดียวกัน ประวัติของท่านส่วนมากจะรบตามคำสั่งของอาจารย์ขงเบ้ง แต่เมื่อเล่าปี่ได้เสฉวน กวนเป่งนั้นก็ได้อยู่กับกวนอูที่เกงจิ๋ว ซึ่งเป็นชัยภูมิสำคัญของจกกก เมื่อครั้งกวนอูเสียเมือง ได้ไปอยู่ที่เมืองเป็กเสีย และได้ขอความช่วยเหลือจากเลาฮอง แต่ไม่ได้รับการช่วยเหลือ จึงพยายามหนีออกจากเมือง และโดนอุบายจนถูกประหารชีวิตพร้อมกับบิดา ถ้าคุณผู้ฟังอยากรู้จักประเทพเจ้ากวนอู สามารถกดตัวไอได้ที่มุมขวาบนได้เลยนะครับ ส่วนประวัติของเทพเจ้าจิวฉองจองกุล หรือจูชอง ท่านเป็นขุนทหารฝ่ายขวาของกวนอู รูปร่างสูงใหญ่หน้าดำเคราดก ท่าทางสง่าผ่าเผย บ่าทั้งสองข้างมีกำลังมาก สามารถแบกของหนักๆได้ และมีความสามารถคือการว่ายน้ำเก่ง ซึ่งแต่เดิมเป็นโจรโพกผ้าเหลือง ต่อมาเลื่อมใสในตัวกวนอู และได้ขอติดตามกวนอู ตอนกวนอูฝ่าด่านฆ่าขุนพลโจโฉไปพบเตียวหุยและเล่าปี่ เมื่อถึงสมัยกวนอูเป็นเจ้าเมืองเกงจิ๋ว ได้นำทัพบุกขึ้นเหนือแต่โดนล้อม และท่านกวนอูถูกซุนกวนประหารชีวิตพร้อมกับกวนเป่งในปีพุทธศักราช 762 ทันทีที่จิวฉองทราบข่าว ท่านก็กระโดดกำแพงเมืองฆ่าตัวตายตามนายไป นับได้ว่าเป็นบุคคลที่มีความซื่อสัตย์ไม่แพ้เจ้านายเลยทีเดียว เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟัง มีเรื่องเล่าตลกขบขันของชาวจีนอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของจิวฉองแบกม้า เรื่องราวมีอยู่ว่า จิวฉองเป็นนายทหารคนสนิทของกวนอู ติดตามกวนอูไปทุกที่ มีหน้าที่สำคัญคือช่วยแบกง้าวมังกรเขียวหนัก 82 ชั่งให้กวนอูอยู่ตลอดเวลา ซึ่งไม่ว่ากวนอูจะไปอยู่แห่งหนตำบลใด เราก็จะได้พบเห็นจิวฉองยืนแบกง้าวอยู่เคียงข้างเสมอ กวนอูนั้นขี่ม้าเซ็กเทา ซึ่งเดินทางได้วันละพันลี้ไม่มีเหน็ดเหนื่อย แต่คนที่เหนื่อยกว่าม้าเซ็กเทาคือจิวฉอง เพราะเขาต้องแบกง้าวมังกรเขียววิ่งตามกวนอูและม้าเซ็กเทาขึ้นเขาลงห้วยทุกๆวัน ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา จิวฉองได้ทำหน้าที่เป็นอย่างดีไม่มีปริปากบ่นสักคำ กวนอูเห็นจิวฉองทำหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งก็เห็นใจ มอบม้าพันดีหนึ่งตัวให้จิวฉอง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องวิ่งตามให้เหน็ดเหนื่อย แต่ในวันแรกที่เดินทางด้วยม้า ปรากฏว่า จิวฉองถูกกวนอูทิ้งห่างไป100ลี้ วันที่สองทิ้งห่างไป200ลี้ วันที่สามทิ้งห่างไป300ลี้ ยิ่งนานวันก็ยิ่งถูกทิ้งห่าง จิวฉองจึงตัดสินใจทันทีว่าขืนปล่อยให้เป็นเช่นนี้ เขาคงตามกวนอูไม่ทัน และคงมีความผิดที่ไม่สามารถส่งง้าวมังกรเขียวให้กวนอูได้ทันท่วงทีหากถึงเวลาคับขัน ความที่เป็นคนซื่อและรักในสินน้ำใจที่กวนอูมอบให้ จิวฉองจึงลงจากม้ามัดขาม้าเข้าด้วยกัน และแบกม้าขึ้นพาดไว้บนบ่า เอามือขวาช่วยพยุง ส่วนอีกมือหนึ่งกำง้าวมังกรเขียวไว้แน่น แล้ววิ่งตามกวนอูไปจนทัน นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เราจึงไม่เคยเห็นจิวฉองขี่ม้าอีกเลยสำหรับวันรำลึกหรือวันแซยิดของเทพเจ้าจิวฉองจองกุลตรงกับวันขึ้น 23 ค่ำเดือน 10 ตามเพลงจีนนั่นเองครับ นี่ก็เป็นประวัติเทพเจ้ากวนเป๋งไทจื้อและจิวฉองจงกุลที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต้องรอติดตามชมกัน วันนี้ช่องเป่งอานชาแนลขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ